ต่อไปเชฟกระทะดำนำเสนอนะครับ ผัดผักกระเฉดนะครับ เจียวกระเทียมน้ำหอมเลยครับนี่ โอ้ หอมกระเทียมมากเลยครับ ใส่ผักกระเฉดลงไปนะครับ ผักกระเฉดปลอดสารพิษนะครับ ยอดครับ ผัดผักกระเฉดทรงเครื่องเฉยๆนะครับ ก็หอมแล้วครับ เติมเครื่องปรุงเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เติมซอส เติมซีอิ๊วลงไปนะครับ เมนูผัดของเรา ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เน้นๆ น้ำตาลนะครับ ผงชูรสนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็สุดยอดแล้วล่ะครับผม เมนูบ้านๆ ครับผม ผัดผักกินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ก็สุดยอดเลยครับ โอเคนะครับ แค่นี้ครับผม